วแต้วแต้วฮู้บ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าฮู้บ่มันยังคือหยังนั่นนี่เดี๋ยวบ่ให้บ่พาเบิ่งข้างนี้
ตาแตว ลองเดาลองดู
ประมาณเครื่อง
ฮะ
ประมาณเครื่องหนึ่ง
เครื่องนุ่ง
บ่แม่นบ่แม่นนี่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 บ่บ่พามาเบิ่งข้างนี้เด้อเบิ่งข้างเดียวให้ทายอีกบ่แม่นเครื่องนุ่ง
แต่ถ้าอีก
มีของมีค่าบ่
ของมี
มีค่าเลย
ฮะฮู้บ่เอา
เออเบิ่งเบิ่งสั้นๆเลยบัดนี้
สั่นเบิ่งก่อนบ่
ฮะ
สั่นเบิ่ง
นี่นี่
อ่าได้ได้แล้วแต่แล้วแต่บ่ให้เราสั่นรถให้เราสั่น
แล้วแต่สั่นลงเบิ่ง
ให้เราสั่น
นี่
ฮะ
ถ้วยบวง
สวยบวก
ช่วยบวง
ใช้กลางใช้หนึ่งเข่าคอนคอนคุ้มแล้วแม่พี่น้องเอ้ยโอ้มันต้องกลางให้เบิ่งด้วยนะพี่น้องเอ้ยมันน้อยมันใหญ่ซำใดขอยถามเพิ่นว่านอนได้จักคนนอนได้สามแล้วว่ะคือแบบอ่ะพอดีแล้วเผื่อมันเผื่อเรานอนกิ้งนอนควงสองผัวเมียเราเอาลองดูจอยจอยปูไปทางไหนฮะ
ปูลายนั่นเนาะ
บ่โดเรมอ๋อโอเคมันโดเรมอนอยู่เทิงเนาะโอเคถึงแล้ว
เออเออเออ เออแม่นถูกต้องแล้ว
อืม
สีงามกว่าตัวนี้
โอ้
สวย
เอาพี่น้องไอ้การทักทายเนาะทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดียามเอ่อแรงๆเนาะแดดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคนแดดอ่อนๆได้แล้วแหละเนาะบาวลีกำลังเดินทางมาแต่บ้านซอกว่างนครไกรสอนพรหมวิหารแขกสวรรณเขตเนาะกำลังสิเข้าไปหาสาวแตวพี่น้องเอ้ยเอ่อเข้าไปหาสาวแตวมื้อนี้มีของไปเซอร์ไพรส์เราอยู่มีที่นอนอันนึงแต่บ่แม่นของเราหรอกเป็นของพ่อกับแม่เราเนาะเอ่อไปให้พ่อกับแม่เราเพราะว่าเมื่อคืนนี่บอลลี่ถ่ายคลิปไปกะพ่อแม่เราบ่มีที่นอนว่าซั่นกับไฟโซลาร์เซลล์อันนึงทางเอื้อยเพิ่นให้บอลลี่ซื้อมาเนาะไฟโซลาร์เซลล์ไปติดไว้หน้าบ้านเราว่าซั่นซื้อมาอันนึงพันกว่าบาทบอลลี่ซื้อมา พันสองร้อย เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญทั้งช่องของบ่าวเตียงหรือว่าทางไอ้เตียงเฮาแหละบ่าวเตียงเพิ่นติดธุระอยู่ทางเวียงเพิ่นก็เลยประสานงานให้บอลลี่อ่าคุยกับเอื้อยเพิ่นให้เอื้อยเพิ่นอ่า ให้บ่าวลีเป็นสะพานบุญให้แทนว่าซั่นบ่าวเตียงอยู่เวียงจันทน์เพิ่นมาบ่ได้เนาะก็ให้บ่าวลีดำเนินการให้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเอาเข้าไปมอบให้เลาเนาะพี่น้องเนาะบ่าวลีกำลังมาแต่เบิ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นแม่เพิ่นป่วยหนัก และบัดนี้บ่าวลีเดินทางมาได้ครึ่งทางก่อนสิมาฮอดเฮือนสาวแตวพอดีแม่น้องพลอยเพิ่นทักมาบอกว่าเราเสียชีวิตแล้วว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเสียใจนำหลายๆเด้อเอ้ยเด้อเนาะบ่คิดว่าเพิ่นสิไปไวปานนี้ได้เอื้อยที่บ่ลีไปเยี่ยมหั่นไปเยี่ยมกับแม่น้องพลอยวางบ่ลีลงคลิปไปวางแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วเด้อว่าซั่นแม่น้องพลอยเพิ่นทักมาหาโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เสียใจนำครอบครัวเพิ่นหลายให้เพิ่นไปขึ้นอ่าสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อเอ้ยเด้อเนาะเพิ่นก็ทุกข์ทรมานมาอันน่ะกลับแล้วบ่
โดยโดยโดย
อืมอืมอืมอาจารย์เพิ่นเนาะหรือว่าครูเอื้อยเพิ่นก็ทรมานมา สี่ห้าปีแล้วก็โอ้ยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปดีแล้วเราก็ได้บ่รีบไปเยี่ยมพับออกมาบ่ได้โดนปานใดก็ว่าเราเสียชีวิตแล้วเนาะเสียใจนำหลายๆเด้อเอ้ยเด้อเนาะไปบ่รีเอานี่เข้าไปมอบให้สาวแตวก่อนที่นอนกับไฟโซล่าอยู่อยู่ทางในนี่แหละแล้วจังเข้าไปเบิ่งไปแกะเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปจักสิมีไผอยู่ในทางในก็ทางก็แห้งแน่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อวานหรือว่ามื้อก่อนน่ะป๊าดเปื้อนแห้งเนาะพายุเข้าไปไปพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องยังเหลือภายในยังเหลืออาจารย์ลาวยังเหลือบ่าวบุญบ่าวยาวบ่าวน้อยสองน้อยเนาะอาจารย์ลาวเฮากับบ่าวน้อยผู้หนึงพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเพราะว่าบ่าวเตียงบ่าวตูนบ่าวจันอยู่เวียงจันทน์พุ่นซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นก็อ่าหลายอ่าหลายเวียกหลายงานแบ่งไปทั้งพุ่นแน่ซั่นดอกโอ้ยฮึบอืมอ่ะจอดนี่ก่อนคอนกุบเนาะแตกแล้วบ่ฟรีเฮานะว้ายงามกว่าเก่าบาทนี่ <laughs> เออสบายดีเด้อเพื่อนแตวเนาะเพื่อนแตวบ่เตียงพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะบ่เราเอื้อยข่อยได้
รุ่นเรื่อยเลยเนาะ
เราเอื้อยข่อยเอื้อยข่อยปีหรือสองปีนี่แหละอืมอืมเบิ่งหาเบิ่งหาว้ายปลออยู่พี่น้องเอ้ยน้องมันน่ะเช็ดอีกแน่ใช้กระดาษน่ะมาดูมันแห้งบ่
ยังบ่ได้กดได้เบาลี
ฮะ
ยังบ่ได้กดแต่ว่ามันซึมออกมาเด้
เอออย่าอย่าดอกซะบ่ต้องบ่
บ่แรงพุ่นเราสิกดเราอ่ะ
โอ้สิบีบบ่
แต่ว่าลองลองเบิ่งหาเด้
เออพี่น้องเพิ่นเว้าอยู่หลายคนพี่น้องเอ้ยคันบ่เซาพาไปหาหมอเด้อว่าซั่นเนาะอย่ามันอันตรายพี่น้องเอ้ยมีแฮงแล้วบ่
โดย
เออใครแล้วมันแตกแล้วก็ได้พาเราปัน <laughs> จักสิแพทย์ใช่ยังค้างมันเมือกๆนี่นะ
เจ้าเจ้าถามแล้วเราใส่ยาสมุนไพรหยังใส่
บ่
เออ
เอายังใช่นะ
มะเขียบ
มาเคียบเอ
มาเขียบมาเขียบตายหาได้เอามาป่นใส่
อเพิ่น ไปไปได้สูตรไปได้สูตรมาได้ใช้ได้สูตรมาได้ใช้
บ่จิตว่ะ
บ่จิตบ่ บ่บ่จิตบอกบ่
แม่นบ่คิดบ่
เออ
เย็นเย็นจุ้ยๆแล้วอะ
โอ้เราได้สูตรไม่ใช่บ่จิตเนาะ
จักแล้วเราก็มี
<laughs>
หมอดีก็บ่จัก
เออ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 พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
ทางนี้เนาะอื มอืมอืมบางๆแน่เด้อเนาะ
เออ บางๆแล้ว <laughs> บางแล้วแต่เช้าหนาอยู่
<laughs> เออ <laughs> บ่ยาวก็ได้เนาะบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน พี่น้องเอ้ย เออ <laughs> หากมาบ่ เออเอาเอาสบายดีเด้อทางนั้นเด้อเห็นอยู่บ่ เออเออเออ <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย ดีอำพลบ่ตกเนาะเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
อืม
มันมันมีอยู่แต่ว่ามันก็สิบ่แห้งดอก มันสิตกปรอยๆนิดหน่อยหั้นแหละ
โดยโดยโดย โดย อืมพี่น้องเอ้ย
ปลายฝนต้นหนาวคือว่าหั้นแหละ
ใครอยู่ดอกพี่น้องโอ้ยทางจะเป็นว่ามันเปื้อนมันเปื้อนเนาะ
ไปล้างมาใหม่เด้เนาะของเจ้าเนาะ
อืม ว่าคอยฉีดเองเมื่อคืนนี้แล้วรถก็ได้
โอ้ยวาลีเราบ่เคยเห็นรถ
เดี๋ยวว่าโอ้มันก็ห่วงๆแน่เห็นมันยังใหม่แล้ว
รถเราน่ะคันเดียว
เออ ฉีดเองมันเปื้อนโพด อะละ
แม่นความเว้าลีเว้าลีแหละ
เพื่อนแต้วมานี่ก่อน ข่อยมีของมาให้เจ้ามานี่ เนาะ อืม
เพื่อนบ่เตียงไว้เพื่อนเรา
เออสรุป
เออก็ว่าแทนว่าแทนว่าแทนบ่เตียงเด้
บ่นะเจ้าเว้าบ่ได้เว้าในนั้นกินนี่
เออมันก็จะให้เพื่อนก็ว่าเพื่อนแต้วกับเพื่อนแต้วว่าเตียงไหม <laughs> เออ เพื่อนเลย <laughs> ข่อยซื้อที่นอนมาให้เด้อ มาให้พ่อแล้วอ่า ก็พอพอเราอยู่บ่ล่ะ
บ่อยู่
เพราะว่าทางอันทางเอื้อยเพิ่นว่าเห็นพ่อเพิ่นบ่มีที่นอนว่าซั่น ก็เลยซื้ออันที่นอนมาให้เนาะ เออ ซื้อมาอันหนึงพี่น้องกับ กับมัน อันนี้ เอาบุญมาจับกล้องให้หน่อยกว่า
ข่อยบ่
กับเจ้าหั่นแหละ
ค่อยๆก็ได้มา
โอ้ยยังยังให้อาจารย์ดูนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาเอาขอบใจขอบใจพี่น้องเนาะ เออ อืมกับอันนี้ มี
อืม
มีกล่องกล่องปริศนาไปจักอันนี้บ่
โอ้ข้อยรู้แล้วเป็นหยัง
ฮะ
ข้อยรู้แล้ว
บ่บ่ให้เบิ่งสแตลแล้วสิฮู้บ่
นั่นแหละ
สแตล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 ฮู้บ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าฮู้บ่มันยังคือหยังนั่นนี่ เดี๋ยวบ่ให้บ่พาเบิ่งข้างนี้
สแตล
ลองเดาลองดู
ประมาณเครื่อง
ฮะ
ประมาณเครื่องหนึ่ง
เครื่องนุ่ง
บ่แม่น บ่แม่นนี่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  บ่บ่พามาเบิ่งข้างนี้เด้อเบิ่งข้างเดียว ให้ท้ายอีกบ่แม่นเครื่องนุ่ง
แต่ถ้าอีก
มีของมีค่าบ่
คงมี
มีค่าเลย
ฮะ
ค่าคือกัน
แต่ก็มีค่าแล้วเนาะ
มีมีมีค่าเบิดมีค่าเบิด
หูดังเป็นยังคือแดงแท้น่ะ
บ่แม่นเป็นสิเป็นคือกัน
เนาะแดงขึ้นแดงขึ้นน้อยเนาะ
อ๋อเออ
เออ
โอ้ดังเด้งกว่าดักเด้งเนาะ
นี่ นี่เนาะ
เอาเป็นยังคือ
บ่แม่นสิเป็นคือกันบ่เนาะพี่น้อง
คือแดงแท้ว่าน้อย
บ่ฮู้กัน
บ่แม่นแม่นดมหม้อต้มหลายบ่
จักอ๋อบ่ฮู้กัน
มันยัง
เนาะ
มื้อนี้บ่ได้กินมื้อนี้
อื
มันมันขาดไปจักเนาะ
ม
เออ
บ่อันยันสิวเพิ่นอันนี้ก็ได้
สิวสิวพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
สิวได้ดังหั้นเด้
สิวนี่ดัง
เออ
บ่แม่นสิวดอกดักนี่ครับ
ของมีค่าจะว่ายังมันบาบุญ
จังแล้วก่อยก็ฮู้กันนะอยู่ในกล่องอยู่เนาะ
ฮะ เอาขันปิ้นพังนี้มาให้จะหูบ่เอา
เออเบิ่งเบิ่งชัดๆเลยบัดนี้
สั่นเบิ่งก่อนบ่
ฮะ
สั่นเบิ่ง
นี่นี่
เอาได้ได้แล้วแต่แล้วแต่บ่ให้เราสั่นรถให้เราสั่น
แล้วแต่สั่นลองเบิ่ง
ให้เราสั่น
นี่
โซลาร์เซลล์นะ
<laughs>
ฮะ
เคยบวง
สวยบัว
ช่วยบวง โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
ฮะ ฮะ
เออ
เอาลงเถื่อกล่องมันชื่อได้ใช่
ถึกแล้ว
เออ
บางทีใส่บ่วงใส่หยังแล้วเนาะ
เอาลงเถื่อกล่องโซลาร์เซลล์ชื่อได้ใช่
เออ
เออ
เคยบวงมีด
สวยบวงมีดเนาะ อืมอืมอืมโอเคโอเคมามาแกะบังรถ
แกะเบิ่ง
โอเคแกะดูตัวแกะดูแกะ
มีบ่มีดนะ
เบิ่งเอามีดเอามีด
เอามีดมามีดมาใช่มีบ่
นะ บ่ได้เรามี เขาผ้าบ่ได้เราเฮ็ด
เรามีอยู่เรามีอยู่ผ้านะ
เออมามามาพันด้วย ปังปังเท่านั้นก็ได้โพโพ ไม่ยอมแต่เสะ
อ่า
บังเด้จอย
ระวังระวังอุ้ย แฟดเลย ย่านนี้
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้จัก
ไม่ยังเราย่านบ่
หยันงู
ระเบิดเวลา
ฮึบ
บึ้ม
ไฟโซลาร์เซลล์ ย่านเลยทั้งนั้น ไฟโซลาร์เซลล์ทั้งเอื้อยเพิ่นให้ เอามาเอามาติดแต่ว่าเป็นเป็นแบบนี้เด้ อ่า
อืม
มาติด เออมาติดแทนอันนี้ก่อนอาจารย์เลย เอื้อยเพิ่นว่าให้ใช้เสาอยู่หน้าเฮือนเล่าว่าซั่นเขาสิใช้หม้องใดบัดนี้เนาะ
ไหน
ผู้ใดแหน่ติดเป็นนี่บ่บุญ
เอ้าหันใส่กันแล้วแล้วเนาะ
อืมหันใส่ก็
เอา
เออก็เลยมีเสาก็บ่ยากเนาะ
เออมีเสามาจากไผอะนะเสาอย่างเงี้ยครับ
เอาเสามาเนาะหาตัดเสามาเนาะ อืม
หรือว่าจะไปห้อยใส่บ่ปลายต้นเปื่อยบ่
บ่แล้วพี่ให้มันใกล้กระตุกแล้วพี่ อืม
กกมือลือใหม่
เอาใส่กุ้งลิ้นไหม้บ่จะไหม้บ่
แม่น
เออก็คักคือกันเด้
อยู่หันรถบ่
ขึ้นไปหันใช่รถ
เออ
อืม อืมอืมอืม
เปิดดูฮะมีไฟอยู่บ่
มี
เออนี่ดิ
นี่
ลงเล่น
มีอยู่มีอยู่
แล้วเอาปิดกันปิดกัน มันต้องลองกับคืนนะอยู่คันอยู่ฮอตค่ำเลยจังสิสิลองอีกทีนึงปิด แหมมันค่อยๆนะนี่เนาะเอาเปิด ร้อยวัตต์ พันสองหมดเลย
อืม
อืม
คักเลย
ตรงทางหล่น
อ่า
ต้องเบิ่งกลางคืนเจ้าเราเบิ่งกลางคืนเอา
ต้องส่องนี่นี่เด้
อืมอืม
อยู่บ้านเราบ่มี
อืม
แจ้งจังว่างสีพันดอนว่ะคักกะลิ
อืม
มีหยังก็
ตัวนั้นนะ จกจำปาว่ะ
แจ้งจังว่างสี่พันดอล มาได้ใช้บาท เราว่าคากะลีพอแล้ว บ่เฮาเฮาเฮาสิใช้หม้องใดหม้องใดเจได้บัดนี้เนาะ
อ่ะหาบ่ ต้องหาลักก่อน มีลักบ่ได้
หาลักก่อนหาลักก่อนจัง
มาทางนั้นบ่ได้บ่เงินมัน
แล้วจังว่ามันต้องมีลักใส่ก่อน
อืม ที่มาเบิ่งพี่ดู
บ่มีลักบ่ได้นะ
มาซอยคันนี้ตอนว่างนะ เนาะถ้าฝนโอ้ยถือมีดแต่ย่านแท้นี่
สวัสดีครับผ
เออ
มโดย อ่ะ
คนนี่น้อยถือมีดใหญ่เนาะ โอ้ย ห้อยชะนีบ่ข่อยวะ
ใส่นี่ก็ได้ครับว่า
เนาะ
แผงมันก็เอาใส่เทิงหลังคาพุ
เออพอดีเลยเลยเนาะ อืมอืมอืม
ไปหา หาเสามาตอนนี้ก็บ่ทันมาเลย
มันสีนี่พ่นเนาะ
อยู่ใช้เสาบัด
อืมไปหน่อย มาโอ้ยมาก็ได้
หรือว่าต้นมันที่ไม้คือเราเว้านี่ก็ได้
เอาไว้หั่นเนาะ อืมอืมอืม ตะปูกตะปกตะปูมีพี่น้องต้องเพิ่งเบา ต้องเพิ่งเบาไล่บ่หรือว่าไผไผเฮ็ดเป็นนี่ เออ เพิ่นน่ะเฮ็ดเป็นนะข้อยก็บ่ได้ชำนาญไปได้กับเบาไผโซลาร์เซลล์นี่ อืมอืมอืม
คะแนนต้นนั่นข้อยเฮ็ดเป็น
อันนี้มัน
ก็พอปานกันนั่นแหละก็คือกัน
บ่
มีแต่เอาซุปใส่แล้วก็อันนั้นแหละ
ซบใส่รถเนาะ
แม่นมันมีหม่องซุปอยู่บ่เด้นี่เด้ เด้ทรายมันมีหม่องซุปอยู่นี่ นี่นี่ง่ายเหมือนกัน
นี่บ่
แม่นซุปใส่แล้วเขาก็เอาทรายนี่เข้าไปแล้วก็เอาหยอดออกมาเออ
ออกมานี่บ่
แม่น
งั้นชุบก่อนแล้วก็ตะปูตอกเกี่ยวกับเล็บต้นมันเล็บไม้ก็ได้
อืมแฮ่งสบายเลย
ฮะ
ง่าย
ง่ายบ่
อ่ะ
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ อ่าแต่แนวเฮ็ด
แต่ว่าแดดมันก็บ่อยากถึกปานใดอยู่
เนาะ
บัง
อ๋อต้อง
คันน็อตให้มันถือหูมัน
มีหูอีกเด้
แม่น เบิ่งหูเด้อ
ใช่หูมันบัดนี้
ใช้หูมัน
บ่ได้มีหูเลยจ้ะนี่
บ่บ่มีฮู้แต่
มันล็อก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 ได้บ่ดิ
น็อตล็อกไว้ซื่อ
มันล็อกไว้ซื่อเนาะ
น็อตล็อกได้ แม่นมีแต่เอาน็อตล็อกไว้แล้วประกอบแล้วเอาน็อตล็อกไว้
บ่เบิ่งเฮาสิเอา สิบ่ สิเนาะ
เออเออแบบนั้นแหละ
ประมาณนี้ แม่นบ่
แม่นๆ
แม่นถูกต้อง
โอเค กระเจมสิมีบ่ล่ะบัดนี้ อันนี้บ่ นี่บ่จ้ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าอันนี้นะก็เจ้าเอาไปติดกำแพงปูนอันนี้ตัวนี้นะดอกดอกแม่นลูกพุอันนี้นะพุ
อื ม
เออเวลาเขาเจ้าไปติดในบ้านในหยังหั้นเดะเออ
อืมอืม นี่บ่
เออ เบิ่งโลดว่ามันหันได้บ่ตัวนั้นน่ะ หันได้บ่
เพราะมันมีกระเจของมันอยู่เนาะ นี่นี่นี่
แม่น มีกุญแจของมันอยู่ อืมหันให้มันอันนั้น ให้มันแน่นแล้วก็อย่า
ให้มันแน่นซื่อๆ
แม่น หันมันบ่ออกแล้วก็พอแล้วนะ เออ อืม
บอกกับปากบิดเลยเติบเจ้า อืม แน่นๆจัง
กับข้างข้างหน้าตัวนี้พอ มันอยู่ตัวนี้บ่นี่ ที่เขาเจ้าแถมกุญแจอัน
ขโมยแถมเพราะเฮ้
หายากกุญแจสี่ขาเอ้ยกุญแจหกเหลี่ยม
อืม ใช้บาทนี่ อืม
เราสินึ่งข้าวแลงหั้นแหล้ว
อืม เดี๋ยวรถมียังกินนะ
ข้อยกินแกงหน่อไม้
เอามันเมนอยู่บ่อาจารย์ตัวนี้
แต่ว่าบ่ถูกมันมีอยู่อีกมีอีกน็อตมันน่ะ
เลย
อันนี้ใหญ่ไปบ่บาลี โตอันสั้นๆนี่ชิ้นนี่
อันนี้
เออ
ก็สิบ่มีแนวหันติบ่
นั่นแหละ นั่นแหละ
บ่นะข้อยว่ามันก็ต้องตัวนี้นะนี่
อันนี้ว่ามันนั่นมันก็ถูกแล้วใช่ไหม
มันปูแล้วอาจารย์ อันน่ะ
อา
โอ้ คนละแบบแล้วบาดนี้ เป็นน้ำหูมันเนี่ยยางมันนี่น่ะ
อืม
นี่มันย่นลงมานี่ บ่เข้าบาดที่นี่
บ่เข้าเนาะ
นี่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อืม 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 อืม
ต้องแน่นเนาะ
ตรงนี้หน่อยนึง
มีหลายอย่างอยู่เขาเจ้าให้มาเต็มอยู่
แม่นบ่
เอออุปกรณ์มันน่ะ นี่ น็อตมันก็ละลายนะครับ
แต่ว่าแต่ว่ากระเจฮ้อนติ
อืมมีกระแจ
อืม โอ้ตะ มันกระเจอาจารย์ ต้องไปหากระเจตัวนี้มา อืม
มีกระแจก็แล้ว
อืม อืม
ขั้นต่ำก็ต้องให้มันเข้าไปหลายๆแหน่เนาะให้มันเข้าไปหลายๆ
แม่นให้มันแน่นๆแน่
ให้มันแน่น
ตะเกียบเข่าได้เป็นตู้แล้วก็ได้เนาะ
เกี่ยวเข้า
ดุดีเลย อืม ยอมรับอยู่
เออ
สิลุกเขาเนี่ย
อืม
อืม คือสิคักได้อาจารย์ในบัดนี้ สิลุกเขาได้บัด มันสิ
ได้บ่บัดนี้
เออ สิเน้นคักได้บัดทีนี้
บ่ตีงแล้วบัดนี้
ติ่งแล้ว
ฮะ
นี่
บ่ตีงแล้วบัดนี้เนาะ
บอกมันมันทะลุพี่เลยได้
ไส
แม่น มันสิช็อตพี่เลยได้นะ ว่าที่เฮ้ย
บ่คะแนนมันอยู่แล้วก็อย่าเลย
ให้มันจู้ก็พอแล้วเนาะ
อะมันอยู่แล้วก็อย่าเลย ก็ลองตีงอยู่ โอ้โฮ
กด เอาก็
อยู่นิ่งๆเลย
แนะนำอัพแม่ อืม โอเค
พร้อมติดตั้ง
พร้อมติดตั้ง ตัวนี้เขาได้บัตร สิบ่
อ๋อ
โอ้แม่น สิบ่
อันนี้นะ ก็คือมันมีมันมีไม้ตัวนี้นะ
อื
คะแนนมีไม้เราจั่งเอาเอาคาบกับไม้แล้วจะเอาอันนี้อันน่ะงวบใส่
ม
คะแนนว่าบ่บ่มีไม้เราก็มีแต่ตอก เหล็กตะปู นี่ตอกเหล็กตะปูใส่นี่เอาไปง่ำใส่ไม้แล้วตอกเหล็กตะปูใส่
งามเลยเนาะต่ำๆเลยเนาะ
แม่น แม่น
ตัวนี้ก็งดๆไว้ก่อน
นี่อันนี้อันนี้แนวตอกใส่ปูนดอกตัวนี้น่ะผุ
อืม อืม พี่น้องเนาะ ฮึบ ต้องถ้าเบิ่งเทื่อเทื่อแจ้งอีกเทื่อนึง
ใส่ไผบาดนี้
จังว่าบ่ไล่แล้วก็เห็นแต่บ่ไล่แล้วจักหน่อยก่อนก็ได้อาจารย์นี่
โดย
เบิ่งเพิ่นอันได้เฮาหาที่นอนมาให้เราก่อนก็ได้มา
ไป
จังสิได้นะ เอ้ หนึ่งเข้าแล้วเจ๊แตวก็ได้ มา ฮู้ฮู้ ใช้กลางใช้ หนึ่งเข่าค่อน
โอ้ยเนาะ
ค่อนกุ้มแล้วแม่ พี่น้อง
โอ้
อืม เฮ้ย
เข้าหันเลย
ใช้คืนไม่ตู้มาแล้วกินนี่ อืม ฮึบ
บ่เป็นเมียนก่อน
อืมหอมโพดเนาะ โอ้เห็นอะไรอดเอาอดเอา เดี๋ยวก็ได้เฮือนอันนี้ดอก ขอฉีกเลยได้
เลย
โอ้มันต้องกลางให้เบิ่งด้วยได้พี่น้อง มันน้อยมันใหญ่ซำใด ขอถามเพิ่นว่า นอนได้จักคนนอนได้สามแล้วอ่ะ คือแบบอ่ะพอดีแล้ว เผื่อมันเผื่อเรานอนกิ้ง นอนควง สองผัวเมียเรา เอาลองดูจอยจอย ปูไปทางใดฮึ
ปูลายนั่นเนาะ
บ่โดเรมอ๋อโอเค มันโดเรมอนอยู่เทิงเนาะโอเคถึงแล้ว
เออๆๆเออๆแม่นถูกต้องแล้ว
โอ้ยทำไมดองเจ้าก็ได้โพดโพ อืม
หลายขนาดนะ
เออ
โอ้
เออ
คักแล้วบาด
นอนมึงด้วยหาสจอย <laughs> เออโอเค
เออ
งาม
งามบ่
งามเนาะ
โดเรมอนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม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  เบิ่งขออนุญาตเด้อ
นี่
อ่า
งาม
อืมอืม
สีงามกว่าตัวนี้
โอ้
สวย
โอ้เห็นฮอดเดือนฮอดดาวบัดนี้ <laughs> โอ้
นุ่มคักปานยัง
คันบอลี่นอนสองสามเทื่อนี่แม่น เป็นเป็น เป็นมงอาจารย์เลย
เออ
เป็นมงเลย อืมเจ้าตัวเจ้าตัวเราไปใส่ก็
เอาร้านไปเล่น
อืมโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาจัง จังจะให้เรามานอนให้เบิ่งเนาะ ให้เพิ่นเอาลานไปเล่นกันบ่เป็นหยัง มาเห็นแล้วโอ้
ข้อยได้เมื่อวานนี่ ตอนเช้าตื่นห้าโมง
ไผ
ข้อยปกติตื่นสี่โมง มันนอนม่วน
มึนแล้ว <laughs> อันที่นอน ที่นอนมันนอนสบายโพด
แม่น
ตื่นสายบัดที่นี่
แม่น
ต่อไปเก้าโมงสิบโมงบ่ได้เลยสาวจ้อยเอ้ยเออ ให้ทีมงานมาพุกเอาโย สาวจ้อย <laughs> เนาะอาจารย์ <laughs> อาจอยตื่นแม่ว่าฉันคอยมาสัมภาษณ์แล้วพอเฮง <laughs> เอาเอาโอเคพี่น้องเรียบร้อยแล้ว อันใช่เป็นระบบแก๊สนี่
เป็น
อืมอืมอืมโอเคโอเค ใช้ได้แล้วเนาะ แต่เราก็ยังใช้ถ่านอยู่
ประหยัด
ประหยัด
ประหยัดแก๊สไปนำ
เวลามันจำเป็นซะอืม
อืม มันเร่งรีบเนาะ
ป๊อไปเติมเทื่อนึงนี่
สามบ่
สี่อะไร
ป๊าโธ่
ถ้าข้อยจำบ่ผิดสาม คือลักสี่แล้วลักสี่แล้วสี่แสนแล้วเทื่อนึง
ข้อยว่าข้อยสิเอามาใช้อยู่เราบ่มีเงินแล้วซะ
บ่แต่ว่ามันก็คันเฮาใช้บ่บ่หลายมันก็
อืม
เป็นเดือนสองเดือนบ่ได้อาจารย์เด้ก็มันก็คุ้มกว่ากัน
อืม
อืม อืมเอาได้แล้วอาจารย์ขอบใจหลายๆมา
อ่าโอเค
เออขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆอาจารย์จับให้เลยนะพี่น้องเนาะ
สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ
โดยโดย <laughs> มีแต่เดี๋ยวเฮาจังสิหาอันนี้ก่อน หาเบิ่งหม้องมันเหมาะก่อนกับกับเดี๋ยวสิถามเอื้อยเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิให้ติดตั้งหม้องใดถ้าว่าอันนี้ก็ ตอนค่ำๆพู้นแหละพอดีไฟโซลาร์เซลล์เราจั่ง เอ่อ ตอนติดแลงๆก็เปิดเบิ่งเลยว่ามันสิหุ่งแนวใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อืมๆๆเด้แม่ตู้มาแล้วเด้ อืมโอเค
เกี่ยวข้าวแล้วแหละ
มานี่แม่ตู้ มาเบิ่งดูมันยังอยู่ในนี่
เออ
เอ้อ
ขอบใจ
ขอบใจ ตกใจบ่
อย่า
บ่ย้านนะบ่ย้านบ่ย้านลูกบ่ย้าน
แล้วกินน้ำไง
เออกินนมกินนมซะเอากินนม เฮ้ย สิแม่นเพิ่นให้ เออๆๆบ่ย้านนะลูกบ่ย้านเลยเฮ้ย
กินนม
อืมๆ บ่ย้านลูกบ่ย้านบ่ย้าน กำลังว่าสิให้แม่ตู้เพิ่นนอนที่นอนใหม่จักหน่อย กับอันนี้เด้อสแตลเด้อ น้ำตัวนี้หั่นบ่เตียงมาให้บ่
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นผู้เพิ่น สิเป็นผู้เพิ่นซื้อให้บ่เพิ่น เพิ่นเพิ่นให้เจ้ากินผู้เดียวเด้อ
โดย
บ่ต้องเอามาให้แขกให้คนกินเพราะว่า น้ำนี่มันเป็นน้ำที่ หายาก ก็ว่าซั่นซะเพิ่นอยากให้เจ้า เอ่อจักมันดีอิหยังแหน่บ่ลีก็บ่ค่อยค่อยเข้าใจปานใด เพิ่นบ่อยากให้เจ้าเอามาให้แขกให้คนกินเด้อ
โดย
เออๆเอาเอาเจ้าเจ้าเก็บไว้กินผู้เดียวเจ้าหั่นแหละ
โดย
<laughs> เออเพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นบอกมาแนวนั้นว่าบอกสาวจ้อยแหน่ว่าซั่นยามมันเบิดก่อนยันว่า ให้มันดีต่อสุขภาพเจ้าหั้นแหละ
โดย
เนาะเออๆแต่ก็เข้าใจเจ้าอยู่ดอกอยากให้แขกคนกินอ่ะห้ามๆกินนมก่อน เอานมให้กินไปเอาเอานมให้โลดให้โลด อืม ไปแม่ตู้อุ้มไปเล่นกันก็ได้ไป
โดย
จ๊ะเอ เอ้ยอยู่บ่อยู่ก็ย้านกันบาดที่นี่เนาะ อืมๆ พี่น้องเอ้ย มามามีสาวจ้อยเนาะ อืมมีแต่อืม หนึ่งข้าวแลงอันนี้เนาะ อืม หนึ่งลายเลาะอันนี้พี่น้องเอ้ย เอ้า กะไข้ในร่างกายก็ได้เนาะบัดมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมอืมอืม จักหน่อยบ่ลีจั่งสิติดไฟโซลาร์เซลล์ให้ตอนค่ำๆก็ได้จั่งหาหม้องมันเหมาะๆก่อน เอ้อ เอามีแต่อยากให้ทางเอื้อย ทางสาวแตวเรานี่แหละขอบบุญขอบคุณทางอัน อ่าพี่ละไมเด้อ หรือว่าทางอ่าสาวละไมเพิ่นเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเพิ่นว่า
โดย
อ่าสาวร้อยเอ็ดเอิ้นว่าสาวร้อยเอ็ดก็ได้ว่าซั่นสาวละไมเนาะคนร้อยเอ็ด อยู่ภาคอีสานเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้เจ้านบมือขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เด้อ
โดย โดย
อ่า เพิ่นซื้อที่นอนมาให้อันหนึงให้พ่อตู้ให้พ่อแม่เจ้าหั้นแหละกับ ไฟโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอานบมือขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เนาะจักหน่อย
โดย ขอบคุณหลายๆเด้อ
อันเอื้อยละไม
เอื้อยละไม
โดย
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้มีแต่ความสุข สุขกายสบายใจ ขอให้อยู่ดีมีแฮง
เด้อ
ตลอดปีตลอดไปสาธุ
อ่ะ อ่ะสาธุเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยบ่ไปหาหมอบ่
บ่
คือสิเซาอยู่ดอกเนาะอืมเบิ่ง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 
ยานหมดแล้ว
มันยานมาแล้วอืม อันอันนี้เป็นน้ำนองบ่
เลย
อื
มันหักกระแตกวังแรง
ม ว่าแต่บางแรงนี่บ่ อืมอืมเพราะว่าบ่เตียงก็สั่งความ กับบ่ลีไว้อยู่ว่าถ้ามันบ่เซา ก็ให้พาทางสาวจ่อยเพิ่นไปหาหมอเด้อว่าซั่นแต่มันแตกแล้วก็โอเคแล้วบ่เป็นหยังเนาะอืมอืม
เลย
บ่บ่ใช่ปัญหาพี่น้องเอ้ย ไปแล้วจังว่ากันเดี๋ยวจังหาเบิ่งไม้เบิ่งตอกกันขอโทษเด้อ
เลย
เบิ่งไม้เบิ่งตอกมาติดอันนี้ให้เจ้าก่อนพี่น้องเอ้ย หาหลักหาเดนมันก่อนเนาะ เอาเอาขอบุญขอบคุณหลายๆทางเอ้ยละไมเนาะหรือว่าทาง อ่าสาวละไมสาวละเอ็ดเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเนาะให้สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆเด้อเด้อเนาะ อ่าขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ซอยทางสาวจ่อยเฮาเนาะสาธุเชสำหรับคลิปนี้บ่รีบไปก่อนเดี๋ยวสิหา ไม้หาตอกหาหม่อง อันติดให้เราก่อนเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยโดยๆ